بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงได้โปรดประสบแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ในเรื่องของศาสนานั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ และนำไปสู่การปฏิบัติให้ได้ เมื่อเรียนรู้ ปฏิบัติแล้วนะครับ ก็ต้องนำไป สอนหรือบอกกล่าวซึ่งก็เป็นหน้าที่ สำหรับทุกคนที่ สามารถทำได้ ถ้าหากเขาเรียนรู้อย่างแท้จริง เขาก็นำไปบอกกล่าวได้ และในเรื่องของศาสนานั้น มันเป็นที่ชัดเจน ว่าสิ่งไหนที่มาจากอัลกุรอานและ หะดีษของท่านนบีเราก็ต้องยอมรับฟังปฏิบัติ อย่างเคร่งครัด หากสิ่งไหนที่เพิ่มเติมในเรื่องของศาสนา ซึ่ง เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ทิ้งไม่ไปทำอะไรที่มันเกิน ในเรื่องของศาสนาที่เรียกว่าบิดอะห์ ก็คือเป็นสิ่งที่อุตริ กรรมที่เกิดขึ้นในเรื่อง ศาสนาว่าจะเป็นอะกีดะห์อิบาดะห์ นะหรือเรื่อง ในเรื่องของสังคมหรือที่เป็นเรื่องของ การ ค้าการขายหรือ สิ่งที่ไม่มี ตัวบทที่มา จากกุรอานและหะดีษที่เรียกว่า บิดอะห์นะครับ ฉะนั้นคำว่าบิดอะห์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเชื่อว่า ถ้ามันไม่มีต้นแบบ มาจากอัลกุรอานและหะดีษ เราศึกษาไปแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องที่ เป็นประเพณีหรือทำกันมาและกระทึกทักก็เป็นเรื่องศาสนาเนี่ยเราก็จะต้องทิ้งไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ฟะมาบะอดัลฮักกิอิลลัดฎอลาล นอกจากสัจธรรมแล้วก็จะไม่มีอะไร นอกจากความหลงผิด ก็คือถ้ามันเป็นเรื่องของศาสนาชัดเจนแล้ว อื่น จากนั้นก็เป็นเรื่องดอลาแล้วและหลงผิดนะครับ และพระองค์ยังได้ยืนยันว่ามาฟารัตนาฟีฟิลกิตาบิมินชัยอิน เราไม่ได้ ละเลยในคัมภีร์เนี่ย ที่ไม่ได้บอกไว้ไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราก็บอกไว้ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ พระองค์ยังบอกว่าฟะอินตะนาซาตุมฟีชัยอินฟะรุดดูฮุอิลัลลอฮิวัรรอซูล หากท่านทั้งหลายขัดแย้งกันในเรื่องหนึ่งเรื่องใด ท่านก็จงกลับไปหาอัลลอฮ์และรอซูล กลับไปหาอัลลอฮ์ก็คืออัลกิตาบไปหาคัมภีร์ของพระองค์คืออัลกุรอาน และก็วัรรอซูลกลับไปหาท่านรอซูลก็คือสุนนะห์ ของท่านนบีหรือแบบฉบับของท่านนบี และนี่แหละพระองค์ก็ตรัสไว้อีกว่าวะอันนะฮาซาซิรอติมุสตะกีมะนี่คือหนทางที่เที่ยงตรง ฟัตตะบิอูฮุท่านจงปฏิบัติมันตามนั้น วะลาตัตตะบิอุสซุบุละอย่าไปปฏิบัติตามแนวทางต่างๆที่ มนุษย์คิดค้นขึ้นมา มากมายปะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิฮิ มันจะเป็นสาเหตุให้ท่านนั้นพัดจากทางของพระองค์นั่นเอง เรายังตรัสยืนยันใน การรับรองการกระทำท่านรอซูลว่า กุลมุฮัมมัดจงกล่าว อินกุนตุมตุฮิบูนัลลอฮ์ หากท่านรักอัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนี ท่านจงปฏิบัติตามฉันก็คือปฏิบัติตามท่านนบี ยุฮบิบกุมุลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะรักท่าน วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุม และก็จะอภัยโทษให้ท่านด้วย ดังนั้นถ้ารักอัลลอฮ์ก็ต้อง ปฏิบัติตาม ท่านรอซูลนั่นเอง มีอายะกุรอานมากมายนะครับ ส่วนหะดีษเนี่ย ก็มีการ ห้ามไว้อย่าทำอุตริกรรม โดย ท่านหญิงไอชาได้รายงานว่า กอลัต ท่านเธอได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซา มาลัยซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุนใครที่ ทำขึ้นมาใหม่ในเรื่องของเรานี้ก็คือในงานของศาสนาเนี่ย มาไลซะมินฮุโดยไม่มี ที่มา ฟะฮุวะรัดดุนงานนั้นก็จะถูกคืน ก็คือเราไม่รับนั่นเอง อีก หะดีษหนึ่งนะครับ ก็ รายงานว่า มันอามิละ อันนี้บันทึกของมุสลิมนะครับมันอามิละอามัลันใครที่ทำงานหนึ่งงานใดขึ้นมา ไลซะอะลัยฮิอัมรุนาโดยไม่มีคำสั่งจากเรา วะฮุวะรัดดุนงานนั้นก็จะถูก ส่งคืนก็คือไม่รับ คืองานไหนถ้าไม่มีคำสั่งใช้กุรอานไม่ได้ใช้หะดีษไม่ได้ใช้ มันก็ ไม่ถูกรับนะครับอย่างเราละหมาดเนี่ยมีคำสั่งใช้ไหมมี บวชซะกาตทำฮัจญ์เนี่ยมีหมดเลย แล้วก็ทำนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจ มันเป็นคำสั่งใช้ที่มีความชัดเจนเป็นรุกลของอิสลาม ถ้าท่านทำครบอัลฮัมดุลิลละห์ แต่สิ่งไหนที่ไม่มีคำสั่งใช้ นะเราก็ไม่ต้องทำ นอกจากว่า มันมีคำสั่งห้ามทำเราก็ไปทำไม่ได้ในเรื่อง ของ หลายๆอย่าง ที่เป็นมุอามาลาตเนี่ยแต่อิบาดะห์นี่เขาบอกต้องมีคำสั่ง ถ้าเรื่องของสังคม ก็ทำไปจนกว่ามีคำสั่งห้ามมา ท่านญาบิรได้รายงานว่า กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาคอตบะอะห์มัรรัตไอนาฮู ท่านรอซูลนั้นเมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งหนึ่งที่ท่านคุตุบะห์เนี่ยตาท่านแดง วะอาลาซาตุฮูเสียงดังวะสตัดกอดบุฮูท่านโกรธ เหมือนคนโกรธมากนะครับ ฮัตตากะอันนะฮูมุนซิรุยัยชิน เหมือนกับว่าท่านเนี่ยพูดเตือน เหล่าทหารกล้านะที่ต้องพูดเสียงดังนะหน้าตาแดง ยะกูลุซับบะฮะกุมวะมัชวะมัชชากุม ท่านก็กล่าวว่ายามเช้าของพวกท่านและยามเย็นของพวกท่าน ก็คือเวลาเช้ากับเวลาเย็นเนี่ยมันก็ ไม่ไกลกันครับเช้าเดี๋ยวก็เย็น วยะกูลุและท่านก็พูดต่อว่าบูอิสตุอานะวะซาอะตุกะฮาตัยนิ ฉันเนี่ยถูกส่งมา ถ้าจะเทียบเวลา กับฉันกับวันกิยามะห์เนี่ยก็เหมือนกับสองสิ่งนี้ ท่านนบีก็ยกนิ้วชี้กับนิ้วกลางมานะครับว่า มันใกล้กันนะนบีส่งมาแล้ววันกิยามะห์เดิมก็ ไม่ไกลนะครับวันพันสี่ร้อยกว่าปีเรานึกว่านานนะครับถ้าไปเทียบอาคิเราะห์นี่วันหนึ่งมัน หมื่นห้าหมื่นปีหรือ หรือหมื่นหรือพันปีเนี่ยมันก็ ฉะนั้น ไม่ได้ไกลเลย เราอาจจะคิดว่ามันไกล และท่านนบีก็กล่าวว่าอัมมาบะฟะอินนะค็อยรัลหะดีษกิตาบุลลอฮ์นบีว่าคำพูดที่ดีที่สุดก็คือกิตาบคำพูดในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออัลกุรอาน วะค็อยรัลฮัจญิฮัจญุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม งานหรือแนวทางที่ดีที่สุดก็คือแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮา งานที่ เลวนะครับที่ไม่ดีก็คืองานที่อุตริกรรมในเรื่องของศาสนา วะกุลบิดาตินดอลาละและงานที่อุตริขึ้นมานั้นดอลาละ เป็นงานที่หลงผิด ซุมยกูลุท่านนบีก็กล่าวต่อมาว่าอานะเอาลาบิกุลลิมุมินมินนัฟซิฮิ ฉันเนี่ย สมควรยิ่งสำหรับมุมินแล้วมากกว่าชีวิตของเขาเสียอีก เพราะนบีนั้นเป็นวลีให้กับมุมินทุกคนเขาจะต้องรักมากกว่าชีวิตของเขา มันตะระกะมาลันฟะลิอะฮลิฮิ ใครที่ทิ้งทรัพย์ ไปตายไปก็มรดกก็ ฟะลิอะฮลิฮิอะฮลิฮิก็จะได้กับทายาทของเขา รายงานก็บอกอย่างนั้นว่าลิวารอซีฮิแต่นี่ใครใครคำว่าอะฮลิฮิ ว่ามันตะระกะไดนันเอาดิยาอันฟะอิลัยยะวะอะลัยยะ ใครที่ตายไปแล้วทิ้งหนี้สินไว้โดยเขาตั้งใจที่จะใช้นะครับแต่ไม่มี หรือเขา ต้องทิ้ง ลูก ลูกเด็กกำพร้าไว้เนี่ย ฟะอิลัยยะมันก็เป็นหน้าที่ฉัน ว่าอะไรยะ อย่างฉันและหน้าที่ฉันจะต้องรับผิดชอบ ก็คือนบีก็จะเอา ใบตุลมานมาใช้ให้หรือว่าเลี้ยงดู ทายาทของเขาต่อไป ก็เป็น นะหะดีษที่ มีการ <coughs> บอกว่าเรื่องของ บิดานั้น นะเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ในกุรอานก็ยังบอกอีกว่า อัมละฮุมชะรกาอุชะรอละฮุมมินัดดีนมาลัมยะซัมบิฮิลลาห์ พวกเขามีหุ้นส่วนในการที่จะ มาบัญญัติ ศาสนา สำหรับพวกเขาหรือไงโดยที่อัลเลาะห์ไม่อนุญาต ก็คือในเรื่องของชะรีอะห์ ศาสนาในการปฏิบัติเราไม่มีสิทธิ์จะมาคิดจะมาต่อเติม เราก็ทำตามที่ รอซูลได้ทำมาเป็นต้นแบบ ให้กับเราเพราะว่าไม่มี คำพูดใดที่จะดีกับกิตาบคัมภีร์ของอัลเลาะห์และแนวทาง ของที่ดีที่สุดก็คือแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับนี่ก็ขอ พูดจบไว้เพียงแค่นี้ขอให้ท่านพี่น้องได้ ศึกษาติดตามต่อไปว่าและอย่างไรล่ะที่มันเป็นบิดา ที่เราจะต้องไม่ไปทำครับก็ขอ จบไปเพียงแค่นี้วัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์